คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะมาดูแนวทางหวยมาเลย์นะคะวันที่สิบสองเดือนพฤษภาปีหกสี่ค่ะเพื่อนๆคะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้อมจะได้หาแนวทางตัวเลขนะคะเด็ดๆมาให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะมาดูผลมาเลย์วันที่เก้ากันก่อนเนาะ เพื่อนๆคะมาเลย์วันที่เก้าออกหนึ่ง สอง เจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ด หกนะคะเพื่อนๆสอง เจ็ดนะคะเลขอยู่ในตารางเนาะสอง เจ็ดแต่ต้องไม่ได้เจาะให้สำหรับเพื่อนๆที่วิ่งเลขสองนะคะ ก็จะเข้าหลัก สิบนะคะก็ถือว่าเข้านะคะแล้วส่วน เจ็ด หกนะคะเข้าตรงๆเนาะ เข้าตรงๆเป็นเลขที่ต้อมเน้นให้ด้วยนะคะเพื่อนๆกลับไปดูคลิปได้เลยนะคะต้อมเน้นให้เจ็ด หกนะคะเข้าตรงๆเลยเนาะ ผลงานเป็นที่โอเคมากเลยนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะเด่นเลขสองนะคะก็เข้าสอง เจ็ดเนาะแล้วก็เจ็ด หกนะคะเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆสังเกตนะคะเลขในตารางเนาะมีเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขเจ็ดอย่างที่ต้อมบอกเลยนะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ชอบเลขสามตัวที่ต้อมเจาะให้ดูเลขในตารางนะคะแล้วก็ เลขในสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆมาจับคู่กันเองได้เนาะอย่างเงี้ยค่ะ เลขในสูตรวัดดวงแล้วก็ในตารางมาจับคู่เลขสามตัวได้บางทีอาจจะแตกสามตัวตรงๆเลยนะคะ แล้วเรามาต่อกันที่ เลขในตารางมาเลย์นะคะงวดประจำวันที่สิบสองเนาะมีเลขสี่นะคะเพื่อนๆเลขหนึ่ง หก เก้า แปด สองแล้วก็ห้านะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อนๆเด่น เก้าและแปดนะคะ เลขเก้ามีเก้า หนึ่งนะคะ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หกนะคะเลขแปดมีแปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก แปด เก้านะคะส่วนตัวกันนะคะทุกคน กันเลขหกนะคะตรงนี้เนาะกันเลขหกไว้มีหก หนึ่งนะคะ หก สอ หก สี่ หก แปด นะคะ อันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบส่วนตัว เพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมก็ตามได้เนาะ แต่ถ้ายังไม่ชอบก็เล่นแต่เลขเด่นทั้งสองตัว ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะต้อมชอบ หนึ่ง สี่ นะคะ สอง ห้า เลขข้างล่างเนาะ หนึ่ง สี่ ก็ข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ สี่ ห้า ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้าย สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ นะคะ เพื่อนๆคะสำหรับสายวิ่งรูดเนาะนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยนะคะ วิ่งเลขเก้ารูดเลขแปดนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆ มาเลงวดนี้นะคะ ขอให้เข้า ตรงๆทั้งบนและล่างนะคะ แล้วก็สามตัวขอให้แตกทีเธอสาธุค่ะเพื่อนๆ ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย